ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีระบบสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีแจ้งข่าวสารทาง Discord อีกด้วยแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใน Discord นะผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอให้รับชมคลิปให้สนุกครับ เล่มที่ สิบเอ็ด บทที่ สี่จุดสอง ต่อจากความเดิมนะครับที่โฮริคิตะท้าคิโอและตัวเธอบอกว่าจะไม่ให้มันจบลงแบบอิบุกิ ซึ่งอิบุกิก็บอกว่าดีแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเธอนะครับยังพลาดลักษณะเดียวกันกับอิบุกิแบบว่าแบบว่าแบบว่าพลาดในท่าทางเดียวกับอิบุกินะครับมันก็ถือว่าแบบว่าเป็นเรื่องที่แย่มากนะครับเพราะว่าโฮริคิตะก็เห็นการต่อสู้ของคิโอคร่าวๆแล้ว โฮริคิตะก็ได้เดินเข้ามาข้างหน้าคิโอนะครับแล้วบอกให้อิบุกินะครับไปข้างหลัง ตัวคิโอก็บอกว่าเธอจะเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้นะ เธอตัวคิโอคิดว่าตัวโฮริคิตะเองก็คงจะพักหายใจสักแป๊บหนึ่งนะครับ ไอตัวเธอก็เริ่มที่จะพุ่งมาทันทีเธอพยายามอย่างรวดเร็วนะครับที่จะจับข้อมือซ้ายของคิโออย่างไรก็ตามด้วยการปรับตัวของคิโอนะครับตัวคิโอนะครับบังคับให้เธอจับนะครับจะจับลึกไปกว่านั้นนะครับและแทนที่โฮริคิตะจะคว้าตัวคิโอนะครับเธอนะครับก็เป็นฝ่ายโดนคว้าไปซะเองแม้ว่าโฮริคิตะจะรู้ตัวแต่เธอเคลื่อนไหวมาแล้วครึ่งทางนะครับและเธอไม่สามารถหยุดขยับกลางคันได้แม้ว่าตัวโฮริคิตะจะรู้ว่าตำแหน่งนี้นะครับมันค่อนข้างเสียเปรียบแต่เธอนะครับก็เลยที่จะเคลื่อนไหวลักษณะเดียวกับที่อิบุกิทำซึ่งแทนที่คิโอนะครับจะปล่อยให้โฮริคิตะจับจุดที่เธอหวังไว้คิโอนะครับกลับบังคับให้เธอจับสิ่งที่เธอไม่ต้องการน่าจะเป็นแบบว่าช่วงแขนนะครับเพราะว่าแบบว่าโฮริคิตะหวังช่วงข้อมือไว้นะครับ และคิโยก็บอกนะครับว่าปกติของมนุษย์ที่จะคิดว่าควรจะทำดีกว่าไม่ทำถึงแม้ว่ามันไม่ควรทำก็ตาม เป็นเพราะว่าโฮริคิตะไม่ได้สะสมประสบการณ์มากพอการที่โฮริคิตะไม่จับแขนของคิโยอาจจะทำให้สถานการณ์เข้าข้างโฮริคิตะมากขึ้น ตอนนี้ผมจะสรุปให้อีกครั้งนะเหมือนว่าคิโยนะครับจะให้โฮริคิตะนะครับจับแขนของตัวเองเพราะว่าจริงๆนะครับโฮริคิตะนะครับหวังที่จะจับข้อมือนะครับแต่พอคิโยให้จับแต่พอคิโยนะครับเลื่อนแขนไปให้โฮริคิตะจับโฮริคิตะนะครับก็เลือกที่จะจับแขนแทนนะครับและนั่นนะครับก็สร้างผลเสียให้กับเธอ เพราะมันทำให้คิโยนะพลิกสถานการณ์และจับตัวโฮริคิตะได้ ตัวโฮริคิตะก็บอกนะครับว่าตัวเธอพยายามจะไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นแต่ก่อนจะรู้ตัวตัวเธอก็ถูกพาตัวไปอย่างไม่เต็มใจ และขณะที่โฮริคิตะกำลังหงุดหงิดเธอก็ได้มองมาที่คิโยนะครับและถามว่า นี่คือความแตกต่างของเธอกับอิจิกะใช่ไหม ซึ่งโฮริคิตะก็พยายามเก็บสีหน้านะครับแต่กลับกันคิโยนะครับเห็นสีหน้าของอิบุกิแบบว่าชัดเจนเลยนะครับว่าเธอค่อนข้างหงุดหงิดและพวกเธอนะครับก็ได้ขอให้คิโยนะครับเปรียบเทียบนะเป็นตัวเลขว่าพวกเธอห่างกับอิจิกะขั้นไหน คิโยก็บอกนะครับว่าถ้าพูดถึงความสามารถทางกายภาพให้อิบุกิและโฮริคิตะเท่ากันตัวคิโยใช้พวกเธอห้าสิบและให้อิจิกะหกสิบจะได้ส่วนต่างมาสิบคะแนนพอคิโยพูดแบบนั้นนะครับตัวโฮริคิตะและอิบุกิก็ดูแปลกใจนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าความแตกต่างน้อยกว่าที่พวกเธอคิดก็ได้นะครับแต่คิโยก็บอกว่าถ้ารวมทักษะและเทคนิคเข้าไปด้วยพวกเธอสู้แบบเน้นไปที่ศิลปะการต่อสู้อย่างเดียวแต่อิจิกะหลากหลายมากกว่านั้นถ้ารวมแล้วคะแนนก็จะยิ่งห่างขึ้นไปอีกแต่ผลลัพธ์ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสภาพและปัจจัยอื่นๆ และคิโยก็ได้บอกให้โฮริคิตะและอิบุกิเข้ามาสู้ตัวเขานะพร้อมกันเลยและเมื่อทางฝั่งของสาวๆจะให้คิโยนะครับใช้สองมือได้แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าคิโยทำตามไหมนะครับแล้วก็เหมือนอิบุกิก็จะไม่เอาด้วยนะเพราะว่าตัวเธอไม่อยากล้มนะครับ และเหมือนว่าพวกเธอจะตกลงกันไม่ได้สักทีจนคิโยคิดว่าว่าพวกเธอนะครับอาจจะคือน้ำกับน้ำมันก็ได้ บางทีพวกเธออาจจะไม่ได้อยากช่วยอีกฝั่งตั้งแต่แรก แต่ตอนนี้พวกเธอก็ตัดสินใจได้แล้วนะครับแต่เมื่อพวกเธอปรับให้เข้ากันไม่ได้พวกเธอนะครับก็เลือกที่จะโจมตีตามใจพวกเธอเลย ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับแต่ทุกคนก็น่าจะเดาได้นะครับเพราะในตัวนิยายนะก็ได้ตัดมาที่อีกทีนะครับที่กลุ่มสาวๆนะครับได้บ่นเหนื่อยกันแล้วจนถึงขั้นแบบว่านั่งลงกับพื้นเลยนะครับตัวคิโยก็บอกว่าแม้ว่าพวกเราจะทำแบบนี้กันอีกวัน แต่มันก็คงไม่แตกต่างกันมากแต่ก็น่าจะดีขึ้นนิดนึงเพราะว่าพวกเธอท้าอิจิกะเพื่อแก้แค้นโดยไม่ฟังคำแนะนำ พวกเธอก็ไม่มีโอกาสที่จะชนะเลยซึ่งก็ได้มีคนถามนะว่าคิโยแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงตัวเขาก็ตอบว่าตัวเขาเรียนศิลปะการต่อสู้มาตั้งแต่เด็ก ซึ่งเธอคนนั้นนะก็บอกว่าเธอก็ทำแบบนั้นเหมือนกันนะ เธอพยายามไม่แพ้คนรอบข้างโดยที่เน้นคาราเต้เป็นหลัก ใครที่รู้ว่าบทพูดนี้เป็นของใครก็บอกผมด้วยนะครับเธอบอกว่าเธอแบบว่าเน้นไปที่คาราเต้นะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าคืออิบุกิหรือว่าโฮริคิตะนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นใครนะครับเธอบอกว่าเธอเน้นคาราเต้นะครับใครที่รู้ตรงนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับซึ่งตัวคิโยก็คิดนะครับว่าตัวเขาเข้มงวดเกินไปจนทำลายความมั่นใจของโฮริคิตะหรือเปล่านะ ซึ่งคิโยนะก็เหมือนว่ากำลังจะคิดคำที่แบบว่าปลอบใจโฮริคิตะนะครับแต่โฮริคิตะก็บอกว่าเธอตัดสินใจแล้วการคิดถึงคิโยจะนับว่าเป็นข้อยกเว้น ต่างจากตอนแรกที่เป็นพี่ชายของเธอแต่ตอนนี้คิโยเป็นฝ่ายสนับสนุนที่ดีของเธอ แต่ต่างกับอิบุกินะครับที่เธอนะครับหันหน้าหนีแล้วก็แบบว่าเดินออกไปเลยนะครับพร้อมกับพูดว่าพรุ่งนี้เธอจะทำให้คิโยต้องใช้สองมือแน่นอนแต่คิโยก็แบบว่าเห็นใจหรือสักอย่างนึงแหละครับเพราะคิโยเองก็เสียดายนะครับที่การมองเห็นของอิบุกิต้องแคบลงก็เพราะเรื่องนี้เพราะคิโยยังไม่แน่ใจเลยว่าอิบุกิจะได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการต่อสู้ในวันนี้ โฮริคิตะก็บอกว่าเธอจะคุยกับอิบุกิทีหลัง เราจะทบทวนการต่อสู้ในวันนี้แม้ว่าตัวเธอจะต้องบังคับอิบุกิก็ตาม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าใครพูดแต่อาจจะเป็นโฮริคิตะแหละ ที่ไม่คิดเลยว่าตัวคิโยใช้ความร่วมมือขนาดนี้ เพราะเธอคิดว่าคิโยก็คงจะยั้งมือหรือไม่ก็อยู่ในระดับที่ปลอดภัยต่อตัวคิโยเอง ซึ่งคิโยก็คิดนะครับเพราะเหตุผลหลักที่เขาไม่ยอมเปิดเผยฝีมือมากกว่านี้ก็เพราะตัวเขาคิดว่ามันน่าจะรุนแรงเกินไปสำหรับโฮริคิตะในตอนนี้และในอนาคต แต่โฮริคิตะก็สงสัยนะครับว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า แต่คิโยก็บอกว่าไม่มีทางเลือกอื่นให้โฮริคิตะเตรียมพร้อมเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น ซึ่งโฮริคิตะก็บอกว่าโอเคนะครับหลังจากนั้นตัวคิโยกับโฮริคิตะก็ได้แยกทางกันตัวคิโยนะตัดสินใจแบบว่าเดินแยกเลยนะครับเพราะคิดว่ามันน่าจะดีกว่าถ้าอิจิกะนะครับไม่รู้ว่าคิโยกำลังสอนพวกโฮริคิตะและอิบุกิอยู่ แล้วพอกลับมาก็เป็นเวลาเกือบเจ็ดโมงแล้วครับซึ่งก็น่าจะเป็นเจ็ดโมงเช้านะครับเพราะว่าทุกคนเริ่มตื่นนะครับและขณะที่ทุกคนในห้องเริ่มตื่น หลายๆคนนะครับก็ได้ชวนไปอาบน้ำตอนเช้า ซึ่งตัวคิโยก็คิดว่าตัวเขานะน่าจะไปอาบน้ำกับฮาชิโมโตะ แต่รุ่นน้องก็บอกว่า รุ่นพี่คิโยจะไปกับรุ่นพี่ฮาชิโมโตะงั้นเหรอ ยานางิโคบายาชิโคซุมิพวกเราก็ไปด้วยกันเถอะ ซึ่งก็แบบว่ามีคนปฏิเสธนะครับแต่ก็แบบว่าน่าจะรุ่นน้องคนเดิมนะก็บอกว่ามาเถอะ รุ่นพี่คิโยกำลังเรียกพวกเราอยู่ ซึ่งจริงๆคิโอก็แบบว่าไม่ได้เรียกใครเลยนะครับ แต่ตัวคิโอก็จะขอบคุณมากถ้ารุ่นน้องไม่พูดอะไร ที่อาจจะทำให้ทุกคนเข้าใจผิดได้ว่าคิโอนะครับบังคับรุ่นน้องอยู่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สี่จุดสอง นะครับ ไอ้บทสี่นี่น่าจะจบแค่ สี่จุดสาม นะครับ คือผมพยายามทำเป็น part แยกๆนะ เพราะว่าผมอยากเน้นไปที่คลิปดองก่อนนะครับ ตอนนี้ มันใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะครับ ก็เลยแบบว่าแบบนี้ดีกว่านะ แล้วก็ในส่วน แล้วก็ในส่วนของครั้งนี้นะผมคิดว่า ตัวผมไม่น่าจะแปลผิดหรือว่าน่าจะตีความผิดนะที่โฮริคิเอ้ยไม่ใช่ดิ ที่คิโยมันแบบว่ามันคิดเนี่ย มันคิดว่าอะไรนะ เดี๋ยวผมหาไปนึงนะครับ เดี๋ยวผมอ่านนิยายเลย คือเหมือนโฮริคิตะ เอ้ย ไม่ใช่ คิโยเนี่ยมันพูดจริงๆนะครับว่า เนี่ย ตัวตัวคิโยนะครับกำลังคิดนะครับ ที่จะแทรกนะครับ การดูแลทางจิตใจบางอย่างเข้าไปอย่างรีบร้อน คือไม่รู้เหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไรแต่ผมคิดว่านั่นแหละคิโยก็กำลังจะคิดแบบว่าดูแลจิตใจบางอย่างนะครับ เนี่ยคิโยคิดว่าจะแทรกการดูแลทางจิตใจนะครับ บางอย่างเข้าไปนะครับ ระหว่างที่แบบว่าคิดว่าตัวเขานะครับทลายความมั่นใจของโฮริคิตะหรือเปล่า ก็น่าจะถูกแหละเหมือนว่าโฮริคิตะเอ้ยเหมือนว่าคิโยจะหาทางปลอบใจโฮริคิตะนั่นแหละ เออมันใช่ไหมหรือผมคิดผิดเองวะ แล้วก็แบบไอตอนที่แบบ ตัวคิโยเสียดายนะครับ ที่แบบว่าการมองเห็นของอิบุกิต้องแคบลงนะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้นะครับ หรือว่าใครมีแนวคิดที่แตกต่างกับผมนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมรับฟังทุกคอมเมนต์นะ เออตอนคลิปนี้เพียงเท่านี้บ๊ายบายครับทุกคน